ครับต่อไปคุณวิสิษฐ์ เตชะธีรวัฒน์ครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมวิสิษฐ์ เตชะธีรวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทยครับ วันนี้นะครับมีเรื่องหารือท่านประธานนะครับได้ประสานงานไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายครับเกี่ยวกับเรื่องการดูแลความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนครับ ด้วยได้รับการบอกกล่าวนะครับและร้องขอจาก กำนันเล่าเอ๋อนะครับซึ่งเป็นกำนันอยู่ในตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายครับ พื้นที่ดังกล่าวนั้นนะครับเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ครับอยู่ในพื้นที่ราบสูงห่างไกลจากที่ว่าการอำเภอห่างไกลจากสถานีตำรวจภูธรเกือบห้าสิบกิโลเมตรครับ มีประชากรร่วม สามหมื่น คน สามสิบ กว่าหมู่บ้าน อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือในตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายครับซึ่งมีสภาพพื้นที่เหมือนกันและก็ห่างไกลจาก ตัวว่าที่ว่าการอำเภอก็ห้าสิบกิโลเมตรเช่นกันครับ ด้วย ในทั้งสองจุดนะครับ มีแค่ เจ้าหน้าที่ตำรวจไปประจำอยู่ที่ตู้ยามหนึ่งท่านเองนะครับจะปฏิบัติหน้าที่เฉพาะในช่วงเวลาราชการวันหยุดก็ไม่มีครับเมื่อเกิดเหตุร้ายเกิดเหตุการณ์ต่างๆนะครับพี่น้องประชาชนก็ไม่สามารถจะไปขอรับความดูแลได้ นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อสองเดือนที่แล้วครับท่านกำนันนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับต้องระดมคนนะครับออกไปตรวจตราเพราะว่ามีการงัดแงะนะครับบ้านของพี่น้องประชาชนและได้อาวุธปืนไปพร้อมเครื่องกระสุน นะครับผู้นำหมู่บ้านเองก็เกรงว่าจะไปก่อเหตุนะครับซ้ำเติมก็ได้ออกระดมทั้งกลางคืนเลยครับ อันนี้จะเล็งเห็นว่านะครับว่าความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับก็ไม่ได้รับการดูแลยิ่งนอกเวลาราชการและกลางคืนครับก็เรียนท่านประธานนะครับได้ทำหนังสือนะครับร้องไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายครับขอให้เพิ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเข้าดูแลใน ช่วงนอกเวลาราชการถ้าเป็นได้นะครับยกฐานะนะครับให้เป็นสถานีตำรวจภูธรย่อยก็ยิ่งดีครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับ